หนังเป็นอะไรที่มหัศจรรย์สุดๆเลยล่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคุณเป็นดารา อะไรมันจะน่าสนใจไปกว่านี้ล่ะ กับการได้เป็นนางเอก คนที่ได้ไปช่วยโลกในชีวิตจริงเลย บางครั้งมันก็อาจจะไม่น่าสนใจเท่า การที่คุณแม่ของคุณเป็นผู้จัดการโรงหนัง ถ้าคุณแม่ของคุณเป็นผู้จัดการโรงหนัง มันก็สามารถมีเรื่องเกิดขึ้นได้มากมาย ยกตัวอย่างเช่น เธออาจจะเปลี่ยนหนังที่คุณดูอยู่ เป็นช่องช้อปปิ้งออนไลน์ ไม่ว่าไคลี่จะพยายามมากแค่ไหน แม่ของเธอก็ใหญ่ที่สุดที่นี่แหละ และหัวหน้าก็สามารถเลือกหนังที่จะดูได้ อย่าทำให้แม่โกรธนะ แม้ว่าไคลี่จะมีสิทธิ์เข้าไปดูหนังทุกเรื่องที่อยู่ในโรง แต่เธอก็ดูได้ไม่จบหรอก เพราะว่าเธอเนี่ยยุ่งมากเลย ตอนนี้เธอต้องทำการบ้านก่อนแล้วล่ะ ก่อนที่เธอจะได้กลับไปดูหนังต่อ โชคดีที่ไม่ใช่แค่ไคลี่คนเดียวที่อยากจะดูหนังให้จบ คนทั้งโรงหนังเขาพยายามช่วยเธอทำการบ้านเลยล่ะ เพราะว่ายิ่งเธอทำเสร็จเร็วเท่าไหร่ พวกเขาก็จะได้ดูหนังต่อเร็วเท่านั้น งั้นไคลี่ก็สามารถส่งการบ้านกลับไปให้แม่ของเธอได้เร็วมากเลยล่ะ ถ้าคุณอยากจะพบกับความเย็นในหนังเรื่อง Frozen เขาจะลดแอร์ในโรงหนังให้หนาวมากๆเลย วิธีนี้มันจะช่วยทำให้คุณรู้สึกเหมือนเข้าไปอยู่ในหนังเลยล่ะ ไคลี่ก็อยากจะลองเหมือนกันนะ แต่แม่ของเธอไม่ยอมให้เธอเข้าไปในโรงหนังหรอก เพราะว่ามันหนาวเกินไป ไคลี่ต้องวิ่งกลับไปที่บ้านเพื่อเอาเสื้อกันหนาวเพิ่ม แต่พอกลับมาถึงโรงหนัง เธอก็พบว่าหนังมันจบไปแล้ว แต่ดูเหมือนว่าคนดูก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะเนี่ย แบบนี้ก็คงจะดีแล้วล่ะ สิ่งที่ไคลี่คิดถึงอยู่เสมอก็คือป๊อปคอร์น แต่ดูเหมือนว่าฝันของเธอจะไม่เป็นจริงแล้วล่ะ เพราะว่าเธอไม่มีเงินจะซื้อป๊อปคอร์นเลย แล้วเธอจะซื้อป๊อปคอร์นได้ยังไงนะ เธอมีไอเดียแล้วล่ะ มาดูกันว่าจะเป็นยังไง เป็นลูกสาวของผู้จัดการเนี่ยมันดีจังเลย เพราะว่าไคลี่ได้ตั๋วมาจากแม่เต็มเลย แล้วตั๋วหนังก็เหมือนกับเงินนี่แหละ ไคลี่หาเงินด้วยการเอาตั๋วหนังไปขาย ใครจะไม่อยากได้ตั๋วหนังที่มีราคาแค่ครึ่งเดียวล่ะ หลังจากขายไปให้แค่คนสองคน ไคลี่ก็มีเงินพอจะไปซื้อป๊อปคอร์นของเธอแล้ว ตอนที่แม่ของคุณเป็นผู้จัดการโรงหนัง คุณจะมีสิทธิประโยชน์พิเศษมากมายเลย เยอะกว่าคนดูธรรมดาเยอะ ยกตัวอย่างเช่น คุณสามารถคุยกับเพื่อนตอนที่ดูหนังอยู่ได้ ตอนที่กำลังดูหนัง ไม่มีใคร happy กับเรื่องแบบนี้หรอก พวกเขาพยายามบอกให้ไคลี่เงียบ และนั่นทำให้เธอโกรธสุดๆเลย เพราะว่าไม่มีใครมาบอกให้ไคลี่เงียบได้ หลังจากวันนั้นแล้วก็มีกฎอนุญาตให้เอาโทรศัพท์เข้าโรงหนังได้แต่การว่ากล่าวตักเตือนไม่อนุญาตให้ทำในโรงหนัง เพราะว่าไม่มีใครว่าไคลี่และหนีไปได้หรอก ที่ร้านอาหารของโรงหนังมีของอร่อยๆเต็มไปหมดเลยล่ะ ไคลี่ไม่อยากจะกินอะไรนอกจากป๊อปคอร์น ชีสเพิ่มชีส แล้วก็เพิ่มชีสเข้าไปเยอะๆเลย มีหลายรสเลยล่ะ และด้วยกลิ่นของมัน ทำให้ไคลี่เกือบจะเป็นบ้า แล้วดูเหมือนว่าเธอจะเลือกไม่ได้เพราะเธอต้องกินบรอกโคลีแม่ของไคลี่คิดว่าลูกของเธอกินอาหารขยะมากเกินไป แต่ไคลี่ไม่อยากกินบรอกโคลีอ่ะ โอเคงั้นเธอกินป๊อปคอร์นก็ได้แต่ต้องเป็นรสบรอกโคลีนะ นี่แหละแฟร์สุดๆเลยสงครามเริ่มแล้วล่ะแต่มันก็เป็นสงครามที่ดีนะ คนธรรมดาเขาก็ไปโรงหนังเพื่อจะดูอะไรบางอย่างแต่สำหรับไคลี่แล้วจอใหญ่ๆแบบนี้มันก็มีฟังก์ชันอื่นนะไม่ว่าทุกคนจะโกรธเธอมากแค่ไหนแต่ทุกคนก็ต้องรอก่อนจนกว่าไคลี่จะเรียนออนไลน์ผ่านซูมเสร็จ เสียงก้องกังวานและจอใหญ่แบบนี้ทำให้เธอตั้งใจเรียนได้มากเลยล่ะสำหรับผู้ชมคนอื่นๆทำให้เธอรู้สึกเหมือนว่าโดนแกล้งอยู่ที่โรงเรียน การเรียนในปัจจุบันนี้มันยากจริงๆเลยนะ ถ้าหนังในโรงหนังเป็นเรท R มันก็มีเด็กน้อยบางคนอยากจะแอบเข้าไปดูน่ะแม่ของไคลี่ไม่ยอมให้เธอเข้าไปดูหนังเรื่องนี้แน่มันชื่อเรื่องโลกของผู้ใหญ่แล้วเธอก็เด็กเกินไปที่จะดูมัน แต่ว่าห้ามไคลี่ไม่ได้หรอกนะเธอเข้าไปดูหนังทุกเรื่องเลยที่เธออยากดูเธอก็เลยเข้าไปดูเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันไคลี่อยากจะรู้ว่ามันเป็นยังไงโลกของผู้ใหญ่เนี่ยนะแต่ดูเหมือนว่าเธอจะต้องผิดหวังแล้วล่ะตอนนี้เธอเห็นแล้วว่าอะไรอยู่บนจอโรงหนังนั้นมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการจ่ายภาษีโทษทีนะไคลี่เนี่ยแหละชีวิตจริงของผู้ใหญ่เขาน่ะมันน่าเบื่อมากเลยมีแต่นักบัญชีเข้ามาดูกันแต่ดูเหมือนว่าหนังเรื่องนี้มันก็โรแมนติกเหมือนกันนะ ถ้าคุณเกิดหิวขึ้นมาตอนกำลังดูหนังนั่นเป็นเรื่องที่กวนใจมากเลย ไคลี่รู้เรื่องนี้ดีมากเลยล่ะแต่ในมือของเธอมีแค่ตั๋วพวกนี้เท่านั้นแหละน่าสงสารจังไคลี่คงต้องหิวน้ำไปตลอดแล้วล่ะถ้าคุณเจอปัญหาคุณสามารถขอให้คุณแม่ของคุณช่วยได้เสมอ ส่วนคุณแม่ของไคลี่นั้นจะสอนบทเรียนให้คนที่มาทำร้ายลูกสาวของเธอแล้วล่ะ เธอขึ้นราคาของเครื่องดื่มไปเยอะเลย ถ้าไคลี่ซื้อน้ำอัดลมไม่ได้ คนอื่นก็ต้องซื้อไม่ได้เหมือนกัน นี่ไม่ใช่สิ่งที่ไคลี่ต้องการหรอกนะ แต่คำพูดของคุณแม่ของเธอก็เป็นกฎของที่นี่แหละ ดูเหมือนว่าคนดูเขาจะโกรธเอามากๆเลย มันก็เป็นเพราะการที่พวกเขาได้ป๊อปคอร์น น้อยกว่าที่พวกเขาเคยได้สัปดาห์ก่อน ทุกคนโกรธมากเลยล่ะ ดูเหมือนว่าคุณแคชเชียร์จะมีปัญหาแล้ว ตอนนี้คุณจูต้องช่วยแก้ปัญหาแล้วล่ะ การหายไปของป๊อปคอร์นมันใช้เวลาจัดการเรื่องนี้ไม่นานเลยล่ะ เจ้าตัวปัญหาอยู่นี่ไง จับได้ที่สถานที่เกิดเหตุตรงนั้นเลย ดูเหมือนว่าคุณจูจะจัดการกับทุกคนที่โมโหได้แล้ว แล้วไคลี่ล่ะจะเป็นยังไง ดูเหมือนว่าเธอจะเจอปัญหาแล้วล่ะ แม่ของเธอโกรธเธอมากเลย ที่เธอติดป๊อปคอร์นมากขนาดเนี้ย ใครไม่อยากเล่นเกมบนจอใหญ่ๆในโรงหนังบ้างล่ะ มันน่าสนุกมากเลยนะ แต่ถ้าแม่ของคุณเป็นผู้จัดการโรงหนังแล้วก็ นี่ก็เป็นเรื่องธรรมดา เพื่อนของไคลี่เล่นไม่ผ่านด่านนี้ งั้นดูเหมือนว่าเธอจะต้องโชว์ความเป็นมืออาชีพสักหน่อยแล้ว ไคลี่เล่นเกมเก่งมากเลยล่ะ นั่งดูเธอเล่นก็สนุกอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เธอชนะแล้วด้วย การไปดูหนังตอนเดทแรกนี่มันดีจังเลย คลาสสิกสุดๆเลยล่ะ แต่แฟนใหม่ของไคลี่ดูเหมือนจะไม่ชอบเธอหรอกนะ คุณจูรู้ได้ทันทีเลยล่ะ เขาแค่หลอกใช้ไคลี่เพื่อจะได้กินป๊อปคอร์นฟรี น้ำอัดลมฟรี แล้วก็ตั๋วฟรีด้วย คนนี้มันแย่สุดๆเลยนะ จริงๆแล้วที่นี่เรามีกฎใหม่แล้วละจ้ะ ห้ามคนที่ชื่อนาธานเข้าไปดูหนังรอบแรกนะ อย่างนี้ไคลี่ก็ต้องไปดูหนังคนเดียวแล้วละสิ คงไม่เป็นไรหรอก เสียใจด้วยนะไคลี่ เดี๋ยวเธอก็จะเข้าใจแม่ของเธอเองแหละ สักวันหนึ่งอะนะ ลูกควรจะได้เจอคนที่ดีกว่านี้ ถ้าคุณคิดว่าชีวิตของไคลี่ perfect คุณอาจจะต้องดูอีกรอบนะ ไม่มีอะไรที่ perfect ไปทุกอย่างหรอก ไคลี่มีปัญหาใหญ่เรื่องหนึ่งก็คือ เธอต้องทำความสะอาดโรงหนังทุกเย็นเลยล่ะ เธอต้องปัดฝุ่นให้กับจอยักษ์ ถ้าเธอยังอยากดูหนังฟรีอยู่นะ สำหรับไคลี่แล้ว การทำความสะอาดจอยักษ์นี้นั้น ก็เหมือนกับการได้ปีนเขาเอเวอเรสต์เลย จอมันใหญ่มากเลยล่ะ มันแย่จังเลยอะเนาะ คุณจำได้ใช่ไหมว่าไคลี่ชอบกินป๊อปคอร์นมากแค่ไหน ใช่ เธอสามารถทำได้ทุกอย่างเลยล่ะ ได้ทุกอย่างเลย เพื่อจะได้กินป๊อปคอร์น เธอใช้เวลาตอนที่เขากำลังดูโปสเตอร์หนังอยู่ ในการขโมยป๊อปคอร์นของเขา แล้วใส่แซนด์วิชที่แม่เธอทำให้เข้าไปแทน ดูเหมือนว่าการชอบกินป๊อปคอร์นของไคลี่ก็ทำให้ชีวิตเธอมีสีสันนะ โรงหนังคงจะมีชื่อเสียงที่ไม่ดีแล้วล่ะ ดูเหมือนว่าไคลี่จะเจออุปกรณ์การสแกนพิเศษในโทรศัพท์ของแม่ของเธอ เธอก็เลยไปแอบขโมยมา ด้วยการไปหยิบมาจากกระเป๋าของคุณแม่ เพื่อที่จะลองดูสักหน่อยว่ามัน work ไหม แอปพลิเคชันพิเศษสำหรับผู้จัดการโรงหนัง สามารถช่วยได้เยอะเลยล่ะ ดูสิ คุณบอดี้การ์ดเขาชอบ DC สุดๆเลยนะ แหม ตอนนี้เธอรู้แล้วล่ะ เธอสามารถแกล้งเขาได้แล้ว ด้วยการพูดถึงหนังของอีกค่ายไง ดูเหมือนว่าไคลี่อยากจะดูหนังออกใหม่มากเลยนะ เธอตื่นเต้นจนทำป๊อปคอร์นหกเลย ตอนที่เธอลุกขึ้น เธอกลับพบว่าแม่ของเธอไม่ได้เป็นผู้จัดการที่นี่แล้ว ครอบครัวของเธอจะมีสมาชิกเพิ่มแล้วล่ะ งั้นไคลี่ก็ไม่สามารถใช้สิทธิประโยชน์จากแม่ของเธอได้แล้ว การที่สามารถทำอะไรก็ได้ที่เธอต้องการเนี่ยมันดีจังเลย แต่ดูเหมือนว่าไคลี่จะต้องเรียนรู้แล้วล่ะ ว่าไม่ได้มีอะไรอยู่ตลอดไปนะ คุณคิดว่าเรื่องราวของไคลี่เป็นยังไงบ้างหรอ คุณชอบตอนไหนของวิดีโอมากที่สุด บอกเราได้ในคอมเมนต์ข้างล่าง อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่องของเรา เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆจากช่อง Troom Troom Trick